รางวัล Best Kiss Scene ได้แก่
ฉากเอขอพิษเป็นแฟนที่ล็อกเกอร์จากซีรีส์บังเอิญรัก Love by Change จากสตูดิโอวาบิซาบิค่ะ ยินดีกับเพิร์ธและเซนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เซนนะครับ รับบทเป็นพีทฮะ
ครับผมเล่นเป็นเอฮะ
ครับผมก็ เขินฮะ <laughs> ก็นี่ก็เป็นรางวัลแรกของพวกเราเลยครับ ก็อันดับแรกต้องขอขอบคุณทาง LINE TV ครับผมที่ให้รางวัล Best Kiss Scene ให้กับพวกเราครับผม ขอพูดอะไรนิดนึงนะฮะ ตื่นเต้นฮะตื่นเต้น <laughs> ก็ จริงๆรางวัลนี้ครับเป็นรางวัลที่ผมเปรียบเสมือนว่า นี่คือหน้าปัดของนาฬิกาครับ นี่คือเข็มเวลาที่เดินไปเรื่อยๆครับ พวกเราทุกคนนะครับ ที่ยืน ผมไม่ได้มีแค่2คนเรามีนักแสดงทั้ง8คนเลยครับในซีรีส์บังเอิญรักพวกเราเปรียบเสมือนหน้าปัดนาฬิกาครับผม แล้วในหน้าปัดนาฬิกาเนี้ยครับผมความสวยงามและการบอกเวลาผลงานของมันที่ออกมา มันมีฟันเฟืองครับ ผมอยากขออนุญาตทุกคนขอบคุณฟันเฟืองที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ สามารถดำเนินต่อไปได้ไหมครับ คนแรกเลยครับที่ผมอยากจะขอบคุณก็คือคนข้างๆผมครับผู้กำกับของผมพี่นิวครับ ขอขอบคุณพี่เมย์ครับที่เขียนนิยายดีๆแบบนี้ขึ้นมาบังเอิญรักครับผม ขอบคุณพี่ถา GMM ครับผม GMMTV ครับที่ให้โอกาสพวกเราได้นำเสนอผลงานชิ้นนี้ ได้นำเสนอ ฉากซีนจูบแบบนี้ฮะ ครับผม ขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งนายทุน หรือว่าผู้ใหญ่ท่านต่างๆพวกเราฝ่าฟันกันมาเยอะมาก จนพวกเราได้รับรางวัลนี้ครับและที่สำคัญเลยนะครับ นาฬิกาเนี่ยครับ นอกจากมีฟันเฟือง มีหน้าปัดนาฬิกาแล้ว เขายังมีฐานครับ ซึ่งฐานเป็นพลังที่ขับเคลื่อนให้นาฬิกาเรือนนี้เดินต่อไป ผมขอเสียงทุกคนตบมือให้กับฐานได้ไหมครับ ทุกๆคนที่โหวตให้กับพวกเราคอย support พวกเราแฟนคลับทุกๆคนครับ ครับ ก็ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับกับซีรีส์บังเอิญรัก Love by Chance มั่นใจว่าจะเป็น Kissing Scene ที่โดนใจคนดู LINE TV มากที่สุดแล้วนะครับ
ซึ่งรางวัลที่เราทั้งคู่ประกาศก็คือ
ค่ะ รางวัล Line TV Best Couple นะคะ หรือว่ารางวัลคู่จิ้นขวัญใจมหาชนค่ะ
และผู้ที่ได้ได้แก่
Line TV Original เรื่อง Our Sky อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้นค่ะ
ครับผม ส่วนอีกรางวัลนะครับ เป็นของ เอพีท จากซีรีส์บังเอิญรัก Love by Chance ครับผม
ทั้งสองคู่เลยนะครับยินดีด้วย แฟนขอบคุณโหวตกันเข้ามาแบบนี้ เชิญปิ๊กโรมครับกล่าวก่อนเลยครับ คราวนี้ถึงเวลาเพิร์ธและเซนแล้ว จากบังเอิญรัก Love by Chance เชิญครับ
ตื่นเต้นมากเลยฮะ ครับผมก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณ LINE TV ครับที่มอบรางวัลนี้ให้พวกผมสองคนครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของบังเอิญรักครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทุกๆคนครับ ถ้าขาดทุกคนไปก็อาจไม่มีบังเอิญรักขึ้นมาครับ อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ แฟนคลับที่น่ารักมากๆ ขอบคุณที่สนับสนุนเราตั้งแต่วันแรกครับ ผมจำได้เลยปีที่แล้วผมยังนั่งอยู่ข้างล่าง เด็กหัวเกรียนๆคนนึง ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้มารับรางวัลตรงนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ รักมากๆนะฮะ แล้วก็ เสน่ห์ของวงการบันเทิงครับ ถ้าขาดพวกคุณไปผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเสน่ห์ของวงการบันเทิงไงครับ รักมากๆฮะ
ก็เมื่อกี้พูดไปหมดแล้วฮะ ครับก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับผมขอบคุณทั้งบ้านรอยยิ้มของชูครีมบ้านหมิงเอ๋อนะครับผมที่ ร่วมใจกันขอบคุณบ้านของพี่ๆแฟนๆคลับทุกๆคนเลยนะครับผมที่ให้กำลังใจไม่ใช่แค่คู่ของพวกเราครับผมจริงๆพวกเรามีผลงานของคู่จิ้นอีกหลายคู่ครับผมมองว่าทุกผลงานทุกเป็นงานศิลปะครับผมและทุกผลงานศิลปะทุกคนทำมาอย่างเต็มที่รางวัลนี้ครับไม่ใช่รางวัลแค่เพียงของเพียงคู่พวกผมหรอกครับแต่เป็นรางวัลของการสร้างผลงานของทั้งคนเบื้องหลังและเบื้องหน้าทุกๆคนครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยกับเพิร์ธและเซนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณทั้งสองคู่จิ้นแฟนคลับของคุณเยอะมาก